ป๊าป๊ากำลังทำอะไรคะ
ปูผ้าปูผ้า
เอาผ้าปูเบาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับวินนี่ค่ะ
อะไรนะ ผู้ป่วย
ผู้ป่วย ผู้ป่วย
ผู้ป่วย
<laughs> ไปรับวินนี่จากที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ตรงใกล้ๆบ้านสาขาประชาชื่นนี่รองเท้าแม่อยู่นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยววินนี่กินเก็บไปก่อน ยางที่พื้นด้วยป๊าเก็บให้หมดเนี่ย ใครทำยางหล่นพื้นเห็นไหม วินนี่ไปทำอะไรคะป๊าป๊า ผ่าตัด วินนี่ไปผ่าตัดนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ วินนี่ไม่ได้ป่วยใดๆ วินนี่ผ่าตัดทำหมันชาย <laughs> ทำหมันชาย ก็คือว่าอายุถึงแล้วนะ ก็ไปทำหมันกัน ก็หลายคนก็บอกว่าทำทำไมไม่อยากมีลูกโกลเด้นน้อยหรอ เออตัวเดียวก็เพียง
ไม่อยากเนี่ย
ตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าผ่าตัดทำหมันเนี่ย ถ้าเกิดทำหมันอ่ะ มันก็จะลดลดอัตราเสี่ยงการเป็นอะไรต่อมลูกหมากอะไรสักอย่างใช่ปะ
เหรอ
เออใช่ แล้วก็อะไรไม่รู้อะหลายอย่าง ก็ดีอะเออแล้วเราไม่ได้
ไม่ใช่ที่สำคัญคือ
จะให้มัน alert น้อยลง <laughs> มันน่าจะสงบสงบลงบ้างหรือเปล่า แต่ถามหมอแล้วนะ หมอก็บอกว่ามันก็เป็นบางตัวนะคะคุณแม่
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> บางตัวก็จะเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอลากินคัดก่อน วานนี้เอาวินนี่ไปผ่าตัดก็ไปตอนบ่ายๆน้องพิมยังไม่กลับจากโรงเรียน แล้วทีเนี้ยเขาผ่าตอนหกโมงก็คือก่อนจะไปผ่าเนี่ย ก็ต้องอดน้ำอดอาหารเนี่ยสิบชั่วโมงก่อน อ่า พอผ่าเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวก่อนก่อนไปผ่าต้องไปตรวจเลือดก่อนนะ
ไปตรวจเลือดก่อนใช่ก่อนไปผ่าต้องไปตรวจเลือดตรวจร่างกายตรวจปอดตรวจอะไรหมดเลยของวินนี่เนี่ย ดีทุกอย่างหมอบอกพร้อมผ่ามาก ร่างกายแข็งแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ผ่าตอนหกโมงเราก็อยากจะไปเยี่ยมน้องพิมก็อยากไปเยี่ยมมากเลยเขาก็ไม่ให้เยี่ยมเขาบอกว่ามันเหมือนกับกว่าจะผ่าเสร็จน้องจะฟื้นตัวเนี่ย แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วมันเลยเวลาเยี่ยมแล้ว ตอนนี้บ่ายก็เขาบอกว่ารับกลับบ้านได้ เดี๋ยวก็มาเจอกันที่บ้านเดี๋ยวน้องพิมกลับจากโรงเรียนก็มาเจอกันอะไรอย่างนี้ คือวินเนี่ยชอบที่นี่มากเลยที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อประชาชื่นเนี่ยเพราะอะไรไหมมีพยาบาลสาวๆเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดเลย ชอบมากวิ่งหาคนนู้นทีคนนี้ทีคนนั้น แล้วก็กระโดดใส่เขาใหญ่เลย
กระโดดกอดเลยนะกระโดดกอด
กระโดดกอดเลยแล้วก็แบบไปแบบวิ่งไปหาไปโซนไปแบบไปซุกเขาอะไรอย่างเงี้ยไปอ้อนเขาอ่ะ
เอ๊ะ วินนี่กอดเฉพาะสาวๆป่ะ
อืมชอบสาวๆมาก นี่
มาแล้ววินนี่
ผ่า ผ่าเสร็จไม่ได้มีทีท่าว่าเหมือนดูดิไม่เหมือนหมาเพิ่งผ่าตัดอ่ะนี่เหมือนเมื่อวานเลยเนี่ยดูดิวิ่งแรงเยอะขาลูดไปมาดูดิดูดิอ่ะไปบายบายพี่พี่ชอบมากชอบพี่พี่ที่นี่มาก
โอ้ยไม่โห
กลับบ้านแล้วแล้วเจ็บแผลมั้งไหมเนี่ยฮะหมาโอ้ยไม่ไม่โดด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 อย่าโดดเลยหมอห้ามกระโดดนะลูกขอบคุณค่ะไปเข้าลิฟต์อ้าวไม่กลับเหรอเอาปิดปิดปิดปั๊บปั๊บปิดอะไรอะลูก
อ่ะไปไปไป ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับคุณแม่
สองหมื่นค่ะ
โอ้โห
เออนี่คือรวมค่าแอดมิดคืนนึงด้วย
ไม่แพงกว่าเจมอ่ะ
โอ้โหดูตัวดิ <laughs> เจมเท่าหัววินนี่
เอาแค่คนผ่าตัดเหมือนกันไม่น่าเกี่ยวกันนะ
คือไม่ว่าจะเป็นยา ไม่เวลาไม่ว่าจะเป็นยาเป็นอะไรอ่ะถ้าหมายิ่งตัวใหญ่ก็จะยิ่งแพงนะน้องพิมกลับจากโรงเรียนแล้วนะคะจะไปหาวินนี่
ไม่หนูกลัวแบบหนูจับแผลมาแล้วมันเจ็บแล้วตอนนี้หายไป
จะ ไม่ไม่หนูจะไปจับแผลมันทำไม
ไม่ใช่หนูจับมันแล้วมันโดนแผล
ไม่แผลมันอยู่ตรงไข่ <laughs> จะไม่
หรอ
หนูรู้ไหมว่าเขาผ่ายังไงอ่ะ
งั้นเล่าให้ฟังเมื่อกี้อ่ะโอ้มาแล้ว
เออ ดูสิ
ไม่โดดไม่โดดหมอไม่ให้โดดหมอไม่ให้โดด
ไม่โดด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 เด็ดขาดไม่โดด
เขาไม่มีอาการเหมือนหมาที่แบบไปผ่ามาหมอยังบอกว่าแบบผ่าเสร็จแล้วคือแบบ alert มากแบบซนมากเลยอะแล้วพยาบาลก็บอกว่านี่นี่เหมือนเมื่อวานเหมือนไม่ได้ผ่าเลยอะนี่ถ้าไม่เห็นแผลนี่นึกว่าไม่ได้ผ่านะ
ทำเสร็จแล้วเหรอ อ้าวเหรอ ถ่ายคลิปเนี่ยเหรอ อ้าว
เอามากินข้าวเร็ว
คอยก่อน
กินข้าวครับ
คอยก่อนนะ
ทีละหน่อยอ้ำอ้ำ
คอย
เดี๋ยวเขาทำไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเกะกะใช่ไหมคอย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 กินได้ เห็นแผลปะ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวต้องให้เขานั่งอ่ะ
นั่งนั่ง
คอย คอย ยังไม่ได้บอกว่ากินได้เลยอ่ะ
เหรอเหรอ เขา
อ่ะ
มาฟ้าสั่งเองนี่
อาจจะเหนื่อยนะเขาสลบมาหลายวันอ่ะ
อ่ะ ป๋าป๋าสั่ง
นั่งอันนี้นั่ง
เขาสลบแค่แป๊บเดียว
จริงเหรอ ตอนนี้มีแต่แผลอยู่เนี่ยเลย
คอยคอย เดี๋ยวหยุดไม่ไม่นี่ไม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 ่
ก็ป๋าคอยนานเกินเขาหิว
คอยคอยก่อนคอยคอย
คอยคอย
คอย คอยคอย กินได้อ่ะ ก็ต้องฝึกใจแข็งตี อ่ะตรงตัดยังไงแม่ไม่เล่าเลยตัดอะไรออกตัดไข่ไปเลยเหรอ
แต่คือ ไม่ใช่คือตัดข้างในคือถุงอัณฑะยังอยู่ถุงอัณฑะยังอยู่เข้าใจไหมน้องพิมพ์แต่ว่าข้างในตัดทิ้งไง คือถุงไข่ก็ยังอยู่แต่ว่ามันจะแฟบลงเล็กๆเหลือเล็กๆอย่างนี้
มันเห็นมันเหี่ยวไหม
มันเหี่ยวลงใช่ของเจมอ่ะเอออันนี้อันนี้ก็
จริงเหรอคะ ทำไมเขาไม่ออกไปเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้สิมันจะไม่ได้มั้งเอออ่ะ
หนูจะทำไม่ได้
แล้วเห็นเห็นอยู่ปะยังเห็นอยู่ปะเห็นแผลยัง
เห็นเห็นเห็น
ไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูให้เขากินข้าว
คอย คอย กินได้
นานมาก
เก่งมากลูก
อ่า เจ็บเลย เจ็บเลย
ดูดิฝีมือ
นานดูไม่สลดเลยอ่ะไม่ซึมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
โอ้โหนี่ยังเวลาผ่านไปตอนเมื่อคืนเนี้ย
นั่ง
จากที่สลบฟื้นขึ้นมาก็ทนเลย โอ้โห
กินได้
น้ำลายฟอดแล้ว
เจาะเลือดตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ให้น้ำเกลือเห็นไหมมันเป็นเลือดเลือดเห็นไหม
โอเคค่ะ เขาไม่ติดพลาสเตอร์
อ่ะแม่ลืมยาเปล่า
อ๋อต้องเอายาใส่ไปอุ้ยตายแล้วตายแล้วป้า
มียาก่อนอาหารด้วยไหมเหรอ
ไม่มันมันเป็นหลังอาหารแต่ว่าเขาบอกว่าให้ให้เอาใส่ไปพร้อมกันเลยมันจะได้ง่ายๆ
อืม
อันนี้ยา
อ่ะ มียาอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นยาเขาเรียกว่าแก้อักเสบเอ๊ะ ยาฆ่าเชื้อยาอะไรอ่ะที่ต้องกินให้หมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันไม่เหม็นมากนะ เออ
มันจะต้องอันนี้ใช่ไหม
เก่งมากเก่งที่สุดเลย
อ่ะอันนี้เขาจะต้องกิน หนึ่งเม็ดกับอีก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 เม็ดเล็กอ่ะเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เขาทำไว้ให้อย่างนี้
วินนี่กินยาง่ายมากคอยดูนะ
ใช่
คือกินเหมือนขนมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็น
จำได้คนที่กินยายากที่สุดคือโมจิใช่ไหมคะ
อืม
ป๋ามั้งป๋ากินยากกว่า
มันจะแบบต้องคลายคลาย
หมาหรือคนนี่เขาต้องกินเท่านี้เพราะเขาตัวใหญ่เดี๋ยวอย่าเพิ่งมีอีกมียังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดใช่อัน
วิธีการดูแลเป็นไงบ้างคะคุณแม่
ก็คืออย่าให้เปียกอย่าให้โดดเดี๋ยวแผลฉีกแค่นั้นหมอบอกพยายาม
อยากให้โดดอะยากมาก
พยายามให้อยู่ในห้องแบบที่มันแบบไม่ต้องกระโดดปีนป่ายอะไรอย่างนี้ห้าม แล้วก็
นึกว่าจะซึม
ห้ามเปียกถ้าเปียกต้องรีบทำแผลแล้วก็เดี๋ยวอีกมะรืนนี้มะรืนนี้ต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาล
วินนี่นั่ง
คอย นี่ใส่หนมลงไปด้วยเห็นไหม
กินได้
ยังไม่ทันจะกินได้เลยเมื่อกี้
ให้เขากินขนมไงให้กินขนมโหมีขนมด้วย
กินนานกว่าปกตินะ
เฮ้ยตอนแรกเหลือขนมไว้นะแต่สุดท้ายก็กินอ้าว สุดท้ายก็กินขนม
คาย
รู้
เข้าไปอ้าว
คาย
รู้ว่ามันยาเหรอ
กินแล้วคายอ่ะ
คายมันคงขมมั้ง
แต่มันก็กินได้เหรอ
แต่เขาตะกามากเขากินหมดเลยนะนี่ไง
เรียบเลย เหลืออีกหน่อยหนึ่งลูก
<laughs>
เดี๋ยวมันคายลงมา
คายไหม แต่เขามีเขามันมีเขาเรียกมีความผิดปกติ
อืมกินช้า
กินช้ากว่าปกติมาก
กินแล้วคายกินแล้วคาย
เออ
ทำไมต้อง
หนูว่ามันแข็งมันเคี้ยวยากกว่าข้าว
เออ
เหรอ
มันเคี้ยวยากกว่าเม็ดข้าวอ่ะ
มันเม็ดใหญ่มันเม็ดใหญ่
แล้วมันต้องค่อยๆเคี้ยวไงแต่เขานึกว่าขนมแหละ
แต่กินหมดนะกินเรียบเลย
ทำไมต้อง
นึกว่าขนมแหละ
ทำไมต้องก้มลงไปเคี้ยวอ่ะ
กินเรียบเลย ไม่รู้เหมือนกัน ทำไงอุ้ยคายออกมา
เฮ้ยเขาคายจริงด้วยอ่ะ แย่แล้ว
เอาขย้อนออกมาเลย
ไม่ไม่เคี้ยวไม่ออกเขาเลือกเขาเลือก
ไม่ใช่เขาเขาเลือกอยู่เขาเลือกอยู่
อ้ำอ้ำอ่ะนี่อ้ำอ้ำข้าว
<laughs> เลือกเหรอ วินี่มันคือขนมลูก
กินหมดเลย ให้กินกับอะไร
เอากินแล้วเหรอ
เอาปนกับอาหารเขาไป
<laughs>
เก่งกูดบอยไปกินน้ำค่ะ
เก่งเก่งคือบอยคือ บอย
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะลูก
เขาใช้นะเป็นอาวุธฟาดหนู
เออวันนั้นเอาอันเนี้ยฟาดตรงเนี้ยแม่แทงเข้ามาเจ็บมากเดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนึงนะ
คือ วินนี่ตอนแรกที่ใส่คอล่าใหม่ๆเป็นไงคะ
โอ้โหเดินไม่เป็นเลย
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแผลฉีก
แต่ว่าพอ
ตอนนี้คือ
ตอนนี้ชินมากดูดิ
เดี๋ยวแผลฉีกมาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ทำได้ทุกอย่าง
ดูมันขวิดหนูด้วยอันนี้มันเจ็บ
อัปเดตวินนี่ไม่ดีกว่าจิ๋วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ช่วงนี้หนูโอ๊ย
คือช่วงนี้เขาแบบว่า alert มากกระโดดจู่โจมตลอดเวลา
อืมอืม เดี๋ยวแผลฉีก
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เพราะอะไรไหม
โอ้โห
ล่าสุดที่ไปเนี่ยช่างไม่ได้แน่นอนเพราะว่า
มันกันดิ้นดิ้นดิ้น
ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ถึงหนึ่งวินาทีอะแบบเซ็ตปุ๊บกระโดดขึ้นเลยทันทีฉะนั้นเนี่ยเขาเลยประมาณเอา
อุ้ย โอ้กัดเท้าด้วย วินนี่ขนาดใส่คอล่า
คราวที่แล้วช่างได้สามสิบหกครั้งนี้ช่างได้สามสิบห้าซึ่งเป็นไปไม่ได้แต่ว่าหมอบอกไม่เป็นไรก็ประมาณประมาณเพราะว่ามันแบบไม่ยอมอยู่นิ่งเลยอะ
นั่งนั่ง วินนี่เดี๋ยวแผลฉีกอีกลูกนั่งก่อนโอเค
ในตอนนั้นบอกว่าเจ็ดเดือนแล้วจะนิ่งอ่ะไม่เลยนะสรุปแล้วไม่เลยผ่านเจ็ดเดือนมา
ตอนนี้แปดเดือนแล้ว
โอ้คือ
แปดเดือนฮะ
เอ้ย ตอนนี้เก้าเดือนแล้วเก้าเดือนแล้วอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่
ผ่านมาเก้าเดือนแล้ว เก้าเดือน
อีกประมาณอีกไม่กี่วันก็จะเก้าเดือนแล้วอะ
คือหลังจากเจ็ดเดือนมาก็ไม่ได้นิ่งขึ้นเลย alert alert ขึ้นก่อน alert ขึ้นนะ
ไม่เลย ไม่เลยเลยขึ้นหนักกว่าเดิม <laughs> ไหนบอกเจ็ดเดือนแล้วจะสวิตช์
นี่เราก็ได้แต่หวังว่า
ยัง อ๋อ
ทำหมันแล้วจะดี
เพราะว่าคิดว่าเขาติดสัตว์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เขาชอบแบบไล่
แล้วเขาจะมีเออชอบกระโดดชอบอะไรอย่างงี้
เออ ไอ้
แบบเพื่อนหนูมาคือโดนทุกคนอะ
วันนั้นแป้งไม่มีไงนี่ไงมาดูแผลไหม
อืม
เนี่ยอย่าจะจับจับเขาปล่อยปล่อยปล่อยให้เขานอน
ไม่เป็นไร
ขอดูใหม่ขอดูแผน
ไป
ดูได้ดูได้ก็หนูจะได้
หน่อย
ก็ปล่อยให้เขานอนไปก่อน
รู้ไง
เด็กจิ๋วทายดีกว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องหักจากเงินเดือนหนู
ใช่เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของหนู
สี่หมื่น
อุ้ย
อื้อหือ
ถูกไปเหรอ
ยินดีจ่ายมาอ่ะโอนมาเลยมาให้คิว
ถูกไปหรือว่าแพงไปคะ
อาร์ code
สองหมื่น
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 จ่ายไหม
จ่ายจ่ายจ่ายได้ เจ็บไหมเนี่ย
ทำหมันแบบว่าราคาปาว่าพอๆกับคนเลยนะเนี่ย
จริงเหรอคนแพงกว่าอยู่แล้วว่า
คนน่าจะแพงกว่านี้
ไม่หรอก
นี่ admit ค่า admit คืนหนึ่งหนึ่งพันค่าโรงพยาบาลคนประมาณอย่างต่ำก็สามพันนะค่าห้องอ่ะ
โอ้ใจเย็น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  คำดังนี่
ค่าห้องนะ
อืม
ค่าห้องหมาหนึ่งพันก็ไปถามหมอว่าเออแบบทำหมันหมาตัวผู้อ่ะคือทำยังไงบ้างคือตอนนั้นเหมือนตอนแมวเขาก็เล่าแล้วเราลืมมั้งเขาบอกว่าคือตัดอัณฑะออกไปเลยเพราะว่าแบบเออยังไม่มีวิธีการตัดท่อนำน้ำเชื้อเหมือนของคนหรืออะไรอย่างนี้ไงคืออันเนี้ยคือให้ตัดอัณฑะออกไปเลยแล้วก็
โอ้ ดูคอ
เขาพอทำอ่ะ
แต่ว่าอันท้าคือข้างในนะแต่ยังเห็นเปลือกอยู่ใช่ไหม
ข้างในข้างใน ใช่คือถุงอ่ะไม่ไม่ได้ตัดพวงไงไม่ได้ตัดพวงตอนแรกอ่ะ
อืม
โอ้
แม่เข้าใจว่าตัดพวงตั้งแต่ตอนเจมแต่เห็นเจมกลับมาเอาพวงยังอยู่แต่มันแฟบลงอ่าแล้วแล้วคือไข่น้อยเขาก็จะแฟบลงอย่างนี้ไงหมอก็บอกว่ามันก็จะฮอร์โมนอะไรที่จะผลิตจากอันเนี้ยมันก็จะไม่มีแล้วตอนหลังแล้วก็พวกโรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่แบบโรคที่เกิดจากเอ่อพวกฮอร์โมนเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ไม่เกิด
ไม่เกิดเช่นเอ่ออะไรนะ
เช่น
ที่เราบอกเธออะลืมไปละ
โรคเอดส์
ไม่ใช่
หมาเป็นโรคเอดส์ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ พูดสิ อะไรอันทาอะไรนะ
มะเร็ง อ๋อต่อมลูกหมาก
เออต่อมลูกหมากลูกเออต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้จะไม่มีเออจะไม่ไม่เป็นโรคอะไรพวกนี้อย่างเช่นนะแล้วมันก็มีแล้วมันก็จะแบบ
เหม็นจริงๆเลย เหม็นจริงๆเลย จริงๆ
ทำให้มันสุขภาพดีจุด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 ไม่รู้เต็มไปหมดเลยหมอก็พูดเออก็โอเคอ่ะเราก็เขาบอกว่าก่อนจะทำเขาบอกว่าคิดให้แน่ใจนะว่าไม่ได้อยากจะมีแบบน้องโกลเด้นน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากมีแต่แม่ไม่อยาก
บอกว่าไม่เออ ทำไปเถอะเพราะว่าแล้วเขาจะได้สุขภาพดีแบบไม่เสี่ยงต่อบางโรคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยให้ทำไป
อดมีโกลเด้นน้อย
แล้วก็เขาเราก็อยากให้เขาสงบลงซึ่งหมอบอกว่าก็เป็นบางรายนะคะ
หนูไม่อยากให้เขาสงบลงนะเอาจริง
หมอบอกว่า
ตลกแล้วจิว
หลังจากกลับมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเขายังเหมือนเดิมอยู่เพราะว่ายังมี
มันซนๆแบบเดิมนะ มันซนๆแบบเดิมนะ
ฮอร์โมนมีอะไรอยู่ในร่างกายเหมือนเดิมอยู่เดี๋ยวต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
แต่จริงๆหนูถือว่าวินนี่เป็นโกลเด้นที่นิ่งมากเลยนะคะเทียบกับหมาเพื่อนหนูอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่มันมีโกลเด้นที่ซนกว่านี้ถ้าป๊าเคยดูในฟีดอ่ะ
จริงๆอะดู ดู คือเขาเจอเราแรกๆโอ้ โอ้โอ้นอนตักนอนตัก
นอนตักเราไม่ได้ติดคอลล่าขอโทษนะลูก
เออเออ เออเออ
ไม่งั้นหนูกัดแผลเอานอนทับแม่ด้วย
นอนตักนอนตักอ่ะ
นี่ก็นิ่งเหรอ
นี่นี่นี่ดีแล้ว
นิ่งมากเขา alert แค่แบบไม่ถึงสิบนาทีตอนเจอกันครั้งแรกแต่พอแบบเล่นไปสักพักแล้วเขาก็นิ่งอันนี้คืออุ้ยขอโทษโดนแผลปะ
ไม่โดนแผลอยู่
ไม่
ข้างหลัง
ตรงไหน
ที่เขาเจาะเลือดเขาเจาะเลือด
ลูก
อ๋อ
หนูรู้สึกถึงเนื้อ
อ๋อ
อ๋อ
มันเลยอ่ะ
ไหน
อ๋อใช่ใช่
เนี่ยอันเนี้ย
เขาเขาเจาะน้ำเกลือไม่ได้เจาะเลือดลูก
ขอโทษขอโทษเอาเจาะน้ำเกลือเก่งโอ้นอนตักนอนตัก
นี่นอนทับแม่อยู่ค่ะ เพราะว่านอนพี่พิมพ์ไม่ได้ไอ้นี่มัน
วินนี่อ่ะเป็นคนชอบนอนตักมากหรือไม่ก็นั่งทับอ่ะสมมติแบบว่าแบบเขาจะแบบนั่งทับตักหนูทั้งที่แบบว่าล้นตักแล้วอ่ะ
นั่งตัก
ล้นแล้วก็ยังนั่งทับแบบ
นี่ดูดูจากกล้องที่เขาตัวใหญ่กว่าจิ๋วนะ
อืมวันนั้น
คือน้ำหนักสามสิบหกนัชชาน่าจะยี่สิบกว่าใช่ไหม
เออนัชชา
คือหนักกว่านาชาแน่นอนอ่ะ
หนักกว่านัชชาแน่นอนตัวใหญ่
เพราะหนูอุ้มนาชาได้แต่อุ้มวินนี่ไม่ได้
คือหนักใหญ่มากนะตัวใหญ่มาก
อ้าวจะไปไหนอ๋อหิวน้ำหิวน้ำปะโอ้เดี๋ยวไปเอาน้ำให้เขาก่อนเขายังไม่ได้กินน้ำ
หิวน้ำหิวน้ำไปเอาน้ำให้เขาเร็ว
ไม่ไม่อัปเดตนี่เลยอัปเดตดีกว่าถาดฉี่เป็นไงคะ
ไม่ work ค่ะ
ถาดฉี่อยู่นู่นนะคะถาดฉี่ที่เราซื้อมาเป็นเหล็กแบบนี้
โอ้เทเท
ไม่ work เลย
alert อีกแล้ว alert อีกแล้ว
ก็คือตอนนี้ให้มาฉี่ในห้องน้ำแบบนี้อ่ะช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนเพราะว่า
อ่ะแบบนี้
เฮ้ยยายเรามานอนเข็มเรามานอนเข็ม
วันนี้หน้าฝนใช่ไหมหมอไม่ให้แบบเขาเปียกชื้นแล้วหน้าฝนออกไปก็คือจะเปียกแล้วเขาจะนอนแผลลงไปเลยยิ่งตอนนี้มีแผลออกไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแผลเปียก
อืม อย่าแบบชื้น
เออเดี๋ยวแผลชื้น
เราทำไงคะ
ฉี่ในห้องน้ำนี่เอาเอาไอ้นี่มาปูค่ะหญ้ามาปูแล้วเดี๋ยวก็พอเขากินน้ำเสร็จก็ฉี่แต่ว่าปกติอะเข้ามากันสองคนอาจจะเป็นแม่กับวินนี่หรือป๊ากับวินนี่แต่วันนี้มากันเต็มเลยไม่รู้เขาจะฉี่ไหมก็จะงงว่าเข้ามาทำไมกันเยอะแยะ
ฉี่ในห้องน้ำไปก่อน
ฉี่ก็ฉี่ง่ายพอมีหญ้าปุ๊บก็ฉี่เลย
เนี่ย เออเขาจะมียาเขาเขามียา
บางทีป้าเอาหญ้าตั้งอยู่นะไม่ได้ปูนะเพราะว่าขี้เกียจล้างไงมันเขาก็ดมๆก็ฉี่เลยนี่ไง
ฉี่แค่ไม่ตอนนี้แค่นิดนึงเพราะว่ามีไอ้นี่ไงปลาคอลล่า
อืม
มันเกะกะอ่ะปลาเดี๋ยวต้องเช็ดจูด้วยป่ะเดี๋ยวเช็ดจูไปเช็ดจูปกติแม่พอฉี่เสร็จแล้วเอาผ้าเปียกเช็ดจู
เก่งมากไปแล้ว
มานี่มานี่
ปัญหาหนักสุดของวินนี่คืออะไรรู้ไหมตอนพาเข้าห้อง
เขาไม่เข้า
อ๋อ
อาจิ๋ววันนี้ท้าหนูเลยพาวินนี่เข้าห้อง
ไม่เอาไม่ไม่ไม่
เขาไม่ทำเพราะว่าอะไรรู้ไหม
หนูหนูไม่อยากทำหนูไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาอ่ะ
เขากลัว นี่ว่าเขา
โอ๊ยไม่ใช่หนูกลัววินนี่รักหนูน้อยลงเขาจะแบบจำว่าแบบโห คนนี้คือคนที่ abandon เราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้นะเวลาเข้าห้องเนี่ย รู้ ว่าจะโดนหลอกล่อด้วยขนมเขาจะยืนยืนอยู่แล้วก็วัดใจกันอะว่า ใครจะจะเข้าหรือไม่
เข้าหรือไม่เข้าเข้าหรือ
โอ้
เข้าเราก็ดูซิว่าเราจะอดทนรอได้ไงเขาก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ยบางทีก็นอนขวางประตูไว้เลยแล้วก็คือถ้าเราแบบแพ้แบบเหมือนกับโอ๊ยไม่เข้าสักทีเดินไปอะเขาจะวิ่งไปกินขนมแล้วก็วิ่งออกมาเลย เออ
เรา
แล้วมันต้องมีมีบางวันที่ด้วยนะพิมพ์วางแล้วก็ดูซิว่าใครไปกับกันถ้าเกิดแม่เกิด เกิดคือเขากำลังก้าวเข้ามาสองก้าว เข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วแม่มือไวแบบทำท่าจะปิดประตูอ่ะมันจะกระโดดออกมาแบบเร็วมากอ่ะ
ไม่ปกติป้าใช้วิธีเปิดกล้อง ซี ซี ที วี ดูแล้วป้าต้องแอบอยู่ไปแอบอยู่ห้องหนูห้องนู้นเลย
เออ ไปแอบอยู่ว่าเราไปแล้ว
แล้วก็ ใช่พอไปแล้วปุ๊บเขาจะเข้าไปพอเขาปุ๊บวิ่งปื๊ดมาปิดประตู
อืม ฉลาดมาก พอเขาเข้าปุ๊บเราต้องวิ่งแบบสี่คูณร้อยมาปิด
เอาจริงๆนะ หนูว่าเขาไว้ใจหนูเพราะสมมติป้ากับแม่ไม่อยู่อย่างเงี้ยหนูอยู่กับเขาสองคนอ่ะเขาจะเดินเข้าไปคาบตุ๊กตาแบบชิวๆออกมาคือเขารู้ว่ายังไงหนูไม่มีทางขังเขาแน่นอน
รู้ว่าใครบ้างอ่ะมีแม่ป้าพี่สาวที่จะขัง
เป็นไง เป็นไง เขารู้ว่าหนูไม่มีทางขังเขา
ไม่แต่ล่าสุดอันนี้วิ่งเลยหูวัว วันนั้นเอาหูวัว
item ใหม่ไง
เข้าไปโอ้โห
อ่
ครับ item ใหม่
วิ่งตามต้องไอเทมใหม่เท่านั้น
า
แล้วก็คราวเนี่ยล่าสุดวีรกรรมที่เขาทำคือ ไอ้กัดปลั๊ก
กัดปลั๊กไฟ
จิ๋วไม่รู้ใช่ไหมปลั๊กกัดจนแบบรู้
ปลั๊กที่เสียบอ่ะ
ลื้อออกมาจนเห็นไอ้นี่เลยโลหะข้างในมันน่ะ
โอ้ my god อันตรายนะเกิด
หน้ากากหน้ากาก
ใช่
โดนไฟดูด
อ่ะ ออกมาเลย
ตอนนี้ก็เลยเอากระถางไปวางขวางไว้
แล้วยังไงเอากระถางไปวางกัดต้นไม้
กัดคอล่าอีกแล้ว
ไม่กัดคอล่าลูกไม่กัดคอล่าแต่วันนี้พี่สาวเอาขนมอันใหม่มาแล้ว
<laughs>
อ่า
เข้าแน่ๆอันนี้ขนมอันใหม่
มา เห็นไหมเห็นไหม
อ่าขนมอันใหม่
โอ้โห
ถ้าขนมเดิม
ทิ้งพี่พิมพ์เลย
ไม่เข้าเพราะเบื่อ
ต้องคอยเปลี่ยน
ทิ้งพี่พิมพ์เลย
นี่ พี่พิมพ์อยู่ไม่รู้จะยอมเข้าป่ะ นี่
วันนี้เข้าง่ายมาก
ขนมใหม่เข้าง่ายเลย
ปกติไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนบอกก่อน
บอย
อะไร
มันงับแรงตื่นเต้น
นี่ไงวินนี่มาเอานี่ขนมอยู่นี่วินนี่นี่ไงขนมอยู่นี่วินนี่
มันรู้แล้วมันไม่พยายามแล้ว
โดนแล้ว
เฮ้ย พี่ขอโทษนะ
ห้ามห้ามออกข้างนอกเลยหมอบอกว่าอาทิตย์หนึ่งหรือประมาณสิบวันก็คือเดี๋ยวมาลืนไปล้างแผลใช่ไหมเขาก็ให้ล้างวันนั้นวันแล้วก็วันวันที่เท่าไหร่อ่ะเออหลังจากนี้ประมาณแบบเจ็ดวันอ่ะ
นะ
ก็คือไปตัดไหมตอนเนี่ยคือเขาอะนะ ไปเป็นแผลคราวที่แล้วที่เขาเป็นผิวหนังอักเสบใช่ไหมใส่คอลล่าจนชินไง
ใช่นานมากแล้วพอได้ถอดแป๊บเดียวใส่มาอีกแล้วหนูว่าเขาชินกับคอล่าไปแล้ว
ก็เลยใส่
เป็นเดือนอ่ะ
เขาชินเขาชินคือเขาแบบวันแรกวันสองวันแรกนี่คือเดินไม่ไดู้เลยใส่คอลล่า
อืม โอ้ขอโทษนะล ก ใช่แบบทำอย่างเงี้ยแบบเดินแบบ
ยืนนิ่งๆตอนนี้คือชิว
อย่างเงี้ยเดินแบบเดินอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้คือแบบ
รับรับออกมาไปรับที่โรงพยาบาลวิ่งจีออกมาพยาบาลสองคน
อ่ะโอเคไป
ตัวเล็กวินนี่ใส่คอล่าไปเลย
เออ
เรียบร้อยทำหมันเรียบร้อยไม่มีลูกแล้วนะคะ
โอเค ทำหมันเรียบร้อยปลอดภัยดี
อืม
ทุกคนจะไม่ได้เห็นน้องโกลเด้นจิ๋วจากบ้านเราแล้ว
ลาไปก่อน
ไม่ได้